สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับ วันนี้ก็วันอังคารที่ 21 มิถุนายน 2565 นะครับ ก็มาดู Time Frame Day ก่อนเลยครับ Time Frame Day นะครับ จบด้วยลักษณะของแท่งเขียวๆแบบนี้นะครับ เรามองเขาเป็นในส่วนของ Pin Sell นะครับ Pin Sell แต่เป็น Pin Sell ที่เกิดบนแนวรับ 1835 นะครับ ก็อย่างที่เราวิเคราะห์กันไว้เมื่อวันอาทิตย์นะครับ ว่าเมื่อวานนะครับเป็นวัน Juneteenth Day นะครับ ก็คือวัน เขาเรียกอะไรนะ วันเลิกทาสของสหรัฐอเมริกานะครับ ธนาคารของ USA ก็ปิดนะครับทำให้ตลาดไม่ค่อยมีvolume เนาะถ้าเรามองดีๆนะครับ เมื่อวานเขาวิ่งในกรอบ 45 ถึง 35 นะครับ 10,000 จุดนะครับ 23 ชั่วโมง วิ่งอยู่แค่นั้นเองนะครับ เรียกกันว่าถือเก็บ TP 5,000 จุด 6,000 จุดเนี่ยถือกัน 3-4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นตรงกับตามที่เราวิเคราะห์เอาไว้นะครับ ว่ามันจะเกิดการ sideway อยู่นะครับ คราวนี้เรามาดูกรอบครับ วันนี้กรอบที่เราจะมองกันตรงไหนนะครับ กรอบวันนี้นะครับ เรามองอยู่ในส่วนของโซนประมาณ 52 นะครับ จนถึง 26 นะครับ อันนี้คือกรอบที่เราจะมองนะครับ เขามีโอกาสอะไรครับ เขายังคงมีโอกาสที่จะเกิดการ sideway อยู่ได้นะครับ ยังมีโอกาสที่จะเกิดการ sideway อยู่ได้นะครับ ซึ่งไม่เป็นไรครับ time frame ใหญ่ sideway เดี๋ยวเราไปดูใน time frame เล็กนะครับ แต่ในลักษณะของ time frame ใหญ่ที่ sideway หมื่นจุดอย่างเงี้ยนะครับหมื่นจุดแอนเน็ตแบบเนี้ย สิ่งหนึ่งเลยต้องระวังนะครับ เราต้องรอสัญญาณชัดๆนะครับ ชัวร์ๆเราถึงจะเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ time frame H4 กันครับ โอเค time frame H4 นะครับ ตอน 7 โมงเช้านะครับ จบด้วยลักษณะอย่างเงี้ยเป็น PA buy นะครับ เป็น PA buy นะครับ กราฟก็ไม่อะไรครับ ขึ้นไปทดสอบแนวต้านละ 1842 นะครับ เดี๋ยวเราดู 11 โมงครับ ตอนจบแท่ง H4 อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะสามารถยืนเหนือ 1845 ได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เขาติดแนวต้านย่อย 1842 อยู่นะครับ ถ้าเรามาสังเกตในส่วนของเส้น EMA เป็นไงครับ ระนาบเลยนะครับระนาบเลย เทรนของกราฟก็บ่งบอกชัดเจนว่าเป็นลักษณะของการ sideway นะครับ อันนี้คือกรอบของ H4 นะครับ 1845 นะครับ โดยประมาณเนาะกับ 1835 นะครับ sideway อยู่หมื่นจุดนะครับ sideway อยู่ประมาณหมื่นจุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ time frame H1 ต่อไปนะครับ ว่าเอ้ยพอกราฟ sideway แบบนี้เราจะมองทิศทางการเล่นกันได้ยังไงบ้างนะครับ มาดูกันในส่วนของ time frame H1 ต่อกันเลย ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ H1 นะครับ ตอน 9 โมงเช้านะครับ จบด้วย pin buy นะครับ แต่เป็น pin buy ที่เกิดใต้แนวต้านย่อย 1842 นะครับ เป็นลักษณะของ pin buy ที่เกิดใต้แนวต้านย่อย 1842 นะครับ ตอนนี้อีก 9 นาทีจะจบ H1 ละนะครับ กราฟมีโอกาสที่จะจบเป็นอะไรครับ กราฟมีโอกาสจะจบเป็น doji ใต้แนวต้านย่อยนะครับ มีโอกาสจะจบเป็น doji ใต้แนวต้านย่อยนะครับ แต่ถ้ามันมาจบ doji ใต้ 1845 เนี่ยมันจะดีมากเลย กราฟมีโอกาสกลับตัวลงมาครับ แต่ถ้าในทางกลับกันนะครับ ถ้าในทางกลับกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟ sideway เรามองเสมอครับว่ากราฟมีโอกาสออกได้ 2 หน้านะครับ ถ้าเขาสามารถยืนเหนือ 1845 ได้ นะครับ ถ้าเขาสามารถยืนเหนือ 1845 ได้นะครับ จุดรอเข้านะครับประมาณ 42 นะครับ หรือเส้น EA ตัวนี้นะครับ TP คือ 52 นะครับ ยืนเหนือนะ ยืนเหนือประมาณ 18 ยืนจบขึ้นมาได้ 1847 นะครับ ตัวนี้เรา buy ได้นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ได้ TP ต่อไป 58 ครับ แล้วรอเขาอะไรครับ รอเขา sideway เกิดเป็น PA sell ลงมาอีกรอบนะครับ กรอบพี่หมีมองนะครับ กรอบแรกนะครับ 45 กับ 35 แต่ถ้าในทางกลับกันเขาเกิด PA sell นะครับ จบได้ประมาณ 1833 นะครับ หรือ 1834 ตรงนี้นะครับ โอกาสที่เขาจะหลุดลงมามีครับ 2630 นะครับ โอกาสที่เขาจะเป็นไปได้นะครับ โอกาสที่เขาจะเป็นไปได้สำหรับทิศทางในวันนี้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยในการเล่นกราฟ sideway นะครับ เราต้องรอ นะครับ ให้กราฟเกิด PA ชัดๆ ในกรณีที่เราจะเล่นทดสอบรับ ทดสอบต้านนะครับ เราต้องรอ PA ใน time frame เล็ก นะครับ ใน time frame เล็กนะครับ M5 ก็ได้นะครับ M30 ก็ได้นะครับ ถ้าชัวร์ M30 ดีกว่านะครับ ดูในลักษณะของการกลับตัวลงมาทดสอบแนวรับ หรือกลับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับ อันนี้เป็น trick หรือเทคนิคในการเล่นในกรณีที่ sideway นะครับ แต่ในกรณีที่เราเล่นทดสอบและทดสอบต้านแบบนี้ นั่นแสดงว่าอะไรครับ เราจะสวน time frame กับ time frame H1 ถูกไหมครับ ซึ่งถ้า H1 จบมาลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวพี่หมีเคลียร์หน้าจอก่อน จบมาในลักษณะแบบนี้นะครับ จบมาในลักษณะแบบนี้ใต้ต้านนะครับ นั่นแสดงว่าเขามีแรง buy แต่เราเป็นการเล่นอะไรครับ เราเป็นการเล่นจังหวะพักตัวลงมา ซึ่งกรอบการเล่นจังหวะพักตัวตัวนี้มันไม่ควรเกิน 3,000 จุด นะครับ หรือถ้าเขายัง sideway อยู่นะครับ กรอบก็ประมาณตรงนี้และแนวรับเดิม แต่สิ่งสำคัญครับ เราต้อง SL ไม่ไกล นะครับ เพราะเราสวน time frame ใหญ่ถูกไหมครับ เราสวน time frame H1 นะครับ เราใช้ H1 ในการดู PA เพราะถ้าเขาเบรกได้เขามีโอกาสไปเลยนะครับ ดูดีๆนะครับ การเล่นทดสอบรับทดสอบต้าน สิ่งที่ต้องระวังคือช่วงเปลี่ยนแท่งของ time frame H4 ครับ คือตอน 11 โมงนะครับ 15.00 น.นะครับ หรือช่วงเปลี่ยนตลาดยุโรป บ่าย 2 ช่วงพวกนี้ 3 ช่วงเวลาเนี้ยไม่ควรที่จะเล่นครับ เพราะกราฟจะมี volume และเกิดการสวิงค่อนข้างสูงนะครับ คราวนี้เรามาดูกรอบกันครับว่ากรอบที่เรามองวันนี้เรามองกรอบไหน อันนี้กรอบแรกครับกรอบ sideway นะครับกรอบ sideway กรอบที่ 1 ที่เรามอง นะครับ กรอบที่ 2 ครับ โซนตัวนี้ นะครับโซนตัวนี้กรอบที่ 3 ครับ โซนตัวนี้ครับ เดี๋ยวพี่หมีเขียนเลขให้บางคนมองไม่ชัดเนาะ1858นะครับโดยประมาณนะ เดี๋ยวไปเช็คผลลัพธ์ต้านในกลุ่มนะครับ1826นะครับ อันนี้1830นะครับ อันนี้1852นะครับ อันนี้1845 อันนี้1835นะครับ อันนี้คือกรอบโซนที่เขาเกิดการ sideway อยู่นะครับ อันนี้คือกรอบโซนที่เขา sideway อยู่นะครับ อันนี้มองเป็น H1 นะครับ อันนี้มองในส่วนของ H4 ที่จะเบรกขึ้นมาได้นะครับ และอันนี้เป็นกรอบของ day ในวันนี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เรามอง 3 โซนนี้ในการเล่นก่อนนะครับ รอ PA ชัดๆนะ กราฟ sideway นะครับ เล่นได้ทั้งขา buy และขา sell นะครับ แต่เราต้องเข้า buy และเข้า sell อย่างมีความรู้นะครับ เราอย่าลืมนะครับว่าในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ วันอาทิตย์เราวิเคราะห์ว่า week นั้นมีแรง sell นะครับ มองชัดๆนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูปฏิทินเศรษฐกิจกันครับ ว่าปฏิทินเศรษฐกิจวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ โอเคสำหรับปฏิทินเศรษฐกิจวันนี้นะครับ ช่วงตลาด ยุโรปนะครับขอดูตลาดยุโรปก่อนเนาะ ตลาดยุโรปนะครับสองช่วงนี้นะครับเฝ้าระวังหน่อยนะครับ อาจจะไม่แรงมาก แต่กลัวจะสวิงช่วงเปลี่ยนตลาดนะครับบ่าย 2 ครึ่งถึงบ่าย 3นะครับ แล้วก็ ทุ่มครึ่งนะครับ ช่วงเปิดตลาดอเมริกาพอดีนะครับ มีในส่วนของ Core Retail Sale ของแคนาดานะครับ แล้วก็3ทุ่มนะครับ ยอดขายบ้านมือสองนะครับ โอเคครับสำหรับแผนการเทรดวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในตลาดร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ